มากัน เออ เออ เอามือมานี่มือมานี่มือนี่ เออ นี่เลย เออ มืออะมืออยู่ไหน เออ อยู่นี่มือนี่
เวียร์เล่าไปยิ้มไปความสุขของพ่อลูกอ่อน มองข้ามดราม่าชาวเน็ตชอบช่วยเลี้ยง เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่เหนื่อย แต่ความสุขกลับล้นทะลักเลยจริงๆ สำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ศุกลวัฒน์คณารศ เพราะหลังจากที่ภรรยาวิกกี้พิมลยา ได้คลอดลูกสาวคนแรกน้องวีริน มาคอยเติมเต็มให้ครอบครัวได้สมบูรณ์แบบมากขึ้น ซึ่งล่าสุดได้มางานแถลงข่าวเปิดตัว ภาพยนตร์เรื่องบ้านเช่าบูชายัญ ซึ่งหนุ่มเวียร์ก็ให้สัมภาษณ์ขณะใช้ชีวิตคุณพ่อป้ายแดง เป็นยังไงบ้าง ดีครับ สนุกชีวิตเปลี่ยนนะครับ เหมือนเราก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับลูก หลายๆอย่างมันเป็นสิ่งใหม่มากๆในชีวิตของผม เพราะว่าเราไม่เคยมีลูก แต่พอเรามีมันก็คือสิ่งพิเศษ อาจจะเหนื่อยมากๆในช่วงแรก แต่ว่ามันก็เป็นการเหนื่อยที่มีความสุข มีลูกบอกเลยว่ามันมีความสุขนะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ผ่านไปเร็ว เราต้องใช้เวลาให้เขาเยอะๆ ซึ่งเราก็พยายามจะมีเวลาให้เขา เพราะผมก็พักงานละคร พักงานที่ถ่ายทำยาวๆ ไปก่อนสัก ห้าถึงหก เดือน แล้วพอทุกอย่างเริ่มลงตัวแล้วก็อาจเริ่มต้น กลับมารับงานจุบจุบจิบจิบครับ งานนี้เป็นคุณพ่อป้ายแดง ที่ดูรักและอบอุ่น ทำให้มีความสุข และแอบอิจฉาภรรยาสาวอย่างวิกกี้พิมลยาเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณ อินสตาแกรม เวีย underscore หนึ่งเก้า และวิกกี้ the Explorer ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ